หมู่บ้านทอผ้า แดนป่าแห่งตำนาน ถิ่นหินล้านปี ลายผ้ามัดหมี่ ไหมงามดีฮีต12 ท่องเที่ยววิถีชุมชน สูงล้นศูนย์รวมจิตใจ พระเจ้าใหญ่ศากยมุนีศรีประทุม นี่คือคำขวัญของบ้านหนองบัวน้อย ตำบลโสกนกเต็น อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น หมู่บ้านสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปี 2568 ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกร อำเภอพลจึงได้คัดเลือกสินค้าเกษตรมูลค่าสูง คือผ้าไหมฮีต12 ฮีตมาจากคำว่าจารีต หมายถึงสิ่งที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา โดยในแต่ละเดือน ชาวบ้านจะมีจารีตที่ทำกันในเดือนนั้นๆ จนเกิดเป็นคำว่าฮีต12 ซึ่งมีความสำคัญกับวิถีชีวิตของคนอีสานทั้ง 12 เดือน ในการออกงานแต่ละเดือนก็จะต้องมีการนำผ้าไหมมานุ่งห่ม จึงเกิดเป็นการทอผ้าลวดลายเฉพาะสำหรับงานบุญประจำเดือนนั้นๆ แต่ละลวดลายมีความสวยงามและใช้งานได้จริงในช่วงงานบุญต่างๆ แสดงให้เห็นว่าผ้าไหมมัดหมี่ผูกโยงกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนอย่างแท้จริง เรียกว่าผ้าไหมฮีต12 เดือนอ้าย บุญข้าวก่ำ ลายข้าวหลามตัด เดือนยี่ บุญคูณลาน ลายขันหมากเบง เดือนสาม บุญข้าวจี่ ลายนกกระยางคู่ เดือนสี่ บุญผะเหวด ลายขันหมากเบงใหญ่ เดือนห้า บุญสงกรานต์ ลายขาเปีย เดือนหก บุญบั้งไฟ ลายดอกแก้วน้อย เดือนเจ็ด บุญซำฮะ ลายหมี่ฟันหวีไส้กง13 เดือนแปด บุญเข้าพรรษา ลายหมากย่าหยุม หรือลายหมากจับหยุม เดือนเก้า บุญข้าวประดับดิน ลายหมี่กาหลง เดือนสิบ บุญข้าวสาก ลายขั้นสายก่องข้าว เดือน11 บุญออกพรรษา ลายหมี่ล่าย เดือน12 บุญกฐิน ลายโซ่ตาข่าย ผ้าไหมฮีต12 เป็นการสร้างสตอรี่ของสินค้าให้เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน เพื่อยกระดับสินค้าเพิ่มมูลค่า สร้างรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีความยั่งยืน
เชิญท่านไปเยือนไปเที่ยวชมเลือกซื้อผ้าไหม วัดศรีหงส์ทองเจดีย์หงส์ทองมีพระเจ้าใหญ่เป็นแหล่งทอผ้าไหม ฮีต12ของบ้าน